สวัสดีหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
มามาพี่น้องมา มาเบิ่งแหย่ไข่มดแดงผู้ดัก
อ้ายว้าย
เบิ่ง
เบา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 ๆยายเบาเบา
โอ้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 ย
โอ้ยตาย
มาเด้อพี่น้องหลายคักหลายแน่ไข่มดแดง
ตาจองเอ้ยมาแรงนี่
ของแท้ของแท้คุณน่ะ
มดแดง เจ้าเจอแท้
คุณน่ะ
โอ้ย กล้องไปตัดให้ดีกว่า
ของแท้ของแท้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบาเบาเบาๆไข่มันจะแตก
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเฮียนข่อยเด้อมื้อแลง
ห่วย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  โอ้ยเห็นเบา
พอพอ
พอพอก่อนพอก่อนเอาตัวนี้ลงก่อนนี่เออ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  เออเออโอ้อย่าตีแห้งอย่าตีแห้ง ไปโพะออกก่อนมานี่
พอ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 
พอก่อนพอก่อน
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง
เบิ่งในพี่น้องบ่ทันได้เครื่องหั่งอยู่เด้อจ้า
คุณน่ะ ของแท้คักเนาะ
เต็มถาดพระเขาเบิ่งในพุ่นน่ะบ่ทันเครื่องหั่งอยู่เด้อจ้าหั่งบักใหญ่พุ่นน่ะเทิงใหญ่เทิงยาว
พอพอก็จะ